สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ธรรมนัสควงสันติไผ่ลิก เจรจาเพื่อไทย หาทางออกโหวตนายกตั้งรัฐบาล ตามคำเชิญปัดลุงป้อมฝากข้อเจรจาด้านสันติ ยิ้มระรื่นบอกได้กลับบ้านเก่า เมื่อเวลา 15:55 นาทีวันที่ 23 กรกฎาคม ที่พรรคเพื่อไทย นายสันติพร้อมพัฒน์เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ พร้อมด้วยร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคพลังประชารัฐ และนายไผ่ลิก สสกำแพงเพชร เดินทางถึงพรรคเพื่อไทย โดยมีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย นายภูมิธรรม เวชยชัย รองหัวหน้าพรรค และนายประเสริฐจันทรวงทอง เลขาธิการพรรค จากนั้นนายสันติได้ลงจากรถด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมโผเข้าไปโอบกอดและจับมือนายภูมิธรรม พร้อมกล่าวว่า วันนี้กลับบ้านเก่า เมื่อถามว่าถือเป็นการสู่ขอวันแรกหรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสปฏิเสธตอบคำถามดังกล่าว เมื่อถามว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้ฝากอะไรมาหรือไม่ในการพูดคุยร้อยเอกธรรมนัสปฏิเสธตอบคำถามดังกล่าว พร้อมเดินขึ้นไปด้านบนทันที ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ